ธรรมชาติมากกว่าครึ่งหนึ่งทั้งหมดนะครับ และการที่นำก๊าซธรรมชาติแบบเหลวหรือ LNG ครับมาใช้ในการผลิตไฟส่งผลกระทบทำให้ต้นทุนเรื่องค่าไฟของพี่น้องประชาชนแพงขึ้น แต่กลับมีการนำก๊าซในอ่าวไทยที่ถูกกว่ามากครับไปให้กลุ่มอุตสาหกรรมเอกชนก่อน ถ้าถามว่าราคาต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตัวเลขให้ฟังนะครับ ราคาก๊าซธรรมชาติแบบเหลวหรือ LNG นะครับมีราคาสูงกว่า500 บาทต่อหน่วย MMBTU ในขณะที่ราคาก๊าซธรรมชาติที่เอกชนซื้อเนี่ย เขาซื้อกันที่ราคาที่200 บาทต่อหน่วย MMBTU นะครับ ทำไมล่ะครับท่านประธานทำไมประชาชนถึงต้องจ่ายแพงกว่ากลุ่มธุรกิจเกือบเท่าตัว เพราะฉะนั้นครับถ้าเราไม่พูดถึงการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องค่าไฟของพี่น้องประชาชนได้เลยครับ ผมได้มีโอกาสนะครับฟังติดตามคำแถลงของท่านเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ แต่สิ่งที่ได้กลับไม่มีการลงรายละเอียดถึงวิธีการที่ใช้ที่จะลดค่าไฟให้เหลือ 4.2 บาทเลย ท่านพูดแค่ว่าหวังว่าจะรอราคาก๊าซของโลกเนี่ยปรับตัวลงอย่างเดียวเมื่อวันที่1 มกราคมปีหน้าครับ การที่ท่านอ้างว่าการปรับโครงสร้างราคาต้องใช้เวลาครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายตัว ท่านครับราคาก๊าซธรรมชาติถูกกำหนดจากประกาศของกกพ.ครับ ท่านไปดูได้ครับเรื่องหลักเกณฑ์การกำหนดอัตราบริการ ก๊าซธรรมชาติปี 64 ครับสิ่งที่ท่านต้องแก้มีแค่บรรทัดเดียวครับก็จะช่วยประชาชนได้ทั้งประเทศครับ แทบไม่ต้องแก้กฎหมายอะไรเลยนะครับ หรือท่านต้องให้ผมบอกไหมครับว่าอยู่หน้าไหนครับเดี๋ยวผมชี้ให้ครับ ในเรื่องนี้เองกกพ.ก็ยอมรับครับและเห็นด้วยยังเคยทำหนังสือถึงทางรัฐมนตรีด้วยครับ เสนอในแนวทางเดียวกันครับเหลือแค่พวกท่านออกเป็นมติให้มีการดำเนินการต่อไปครับผม นี่ยังไม่รวมการผลักภาระให้กับประชาชนที่จะต้องแบกรับต้นทุนจากการบริหารที่ผิดพลาด ในการเปลี่ยนสัมปทานการขุดก๊าซในอ่าวไทย เป็นอย่างที่พวกเรารู้กันครับในช่วงรัฐบาลประยุทธ์มีการเปลี่ยนจากเอกชนเจ้าหนึ่งมาเป็นเอกชนอีกเจ้าหนึ่งครับ แต่ว่าเกิดปัญหาครับทำให้ปริมาณก๊าซในอ่าวไทยที่ผลิตได้เนี่ยลดน้อยลงแล้วเราก็ต้องนำเข้าก๊าซ LNG เพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งปตท.ได้มีการปรับเงิน กว่า 4,000 ล้านครับจากผู้ผลิตเรียบร้อยแล้วครับ ที่ไม่สามารถส่งก๊าซได้ตามที่ระบุไว้ในสัญญา แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เงินตรงนี้ครับแทนที่จะเอามาช่วยโปะเรื่องค่าไฟให้กับประชาชนกลับไม่มีครับ ทำให้ประชาชนสุดท้ายต้องแบกรับต้นทุนที่นำเข้าเชื้อเพลิงที่แพงกว่า เรื่องก๊าซธรรมชาติยังมีอีกเรื่องครับคือเรื่องของค่าผ่านท่อที่ถูกสร้างมาแล้วแต่ในความเป็นจริงไม่ได้มีก๊าซส่งผ่านท่อนั้นเลยแต่ประชาชนยังต้องแบกรับต้นทุนด้วย ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับทั้งเรื่องการปรับโครงสร้างราคา ค่า shortfall หรือค่าผ่านท่อเองก็ต้องเป็นคำถามกลับไปที่ทางท่านนะครับว่าท่านจะทำไหมในมาตรการต่างๆที่ผมพูดไปครับแล้วท่านจะทำเมื่อไหร่ขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีใช้สิทธิ์ตอบในรอบที่หนึ่งครับ
กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ ผมพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบเรื่องนี้ นะครับ ความจริง ท่าน ผู้ตั้งกระทู้ถามก็ได้มีโอกาสคุยกันมาแล้วเหมือนที่ท่านว่า แต่ที่ท่านบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนั้นไม่จริงนะครับ ประการที่สองก็คือว่า ความเชื่อแต่ละบุคคลก็ห้ามกันไม่ได้ ท่านบอกท่านไม่เชื่อว่าผม จะสามารถดำเนินการได้ อันนั้นก็เป็นความเชื่อของท่าน แต่ในความเป็นจริงผมทำครับแล้วก็ทำแล้ว ผมก็ไม่ทราบว่าข้อมูลที่ท่านเตรียมมาถามเนี่ยท่านเตรียมมาเมื่อไหร่ แต่ทั้งหมดที่ท่านถามผมนะ่ะ มัน ล้าสมัยไปหมดแล้วครับ เพราะว่าในช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่ง ผมก็ไม่ต่างจากท่านนะครับผมก็เป็นประชาชน ผมก็จ่ายค่าไฟเหมือนท่านเหมือนพี่น้องประชาชน เราก็รู้แต่ว่าเอ๊ะทำไมค่าไฟมันขึ้นมันขึ้นทำยังไงจะให้มันลง ไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยมันถูกหรือมันไม่ถูก หมายความว่าขึ้นอย่างถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อผมมารับตำแหน่งหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยเนี่ยผมไม่เคยนิ่งนอนใจเลยครับ เพราะผม ตระหนักอยู่เสมอว่าผมมาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน ผมก็มีความสงสัยเหมือนที่ท่านสงสัยมานานแล้วครับ ว่า เรื่องของแก๊สในอ่าวไทย กับความต้องการแก๊สกับความที่ต้องไปสั่งแก๊สเข้ามา มันเป็นยังไง ผมก็ได้ยินได้ฟังเหมือนที่ท่านพูดมาตั้งแต่นานแล้วเหมือนกันว่า มันไม่ถูกต้องเลยที่จะทำให้ ค่าต้นทุนของผู้ที่ใช้แก๊สจากอ่าวไทยซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ไปทำธุรกิจ ไปหากำไร ทำไมมันถึงเป็นต้นทุนที่เท่ากับ ราคาแก๊สที่ประชาชนต้องเอามาใช้ในการดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพ ผมก็มีข้อสงสัยเหมือนท่านไม่ได้ต่างกับท่านเลยครับ ต่างกันเพียงที่ว่าวันนี้ผมได้มามีโอกาสมาทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้พร้อมกับแบกความสงสัย และแบกความต้องการแก้ไขปัญหาไม่ต่างจากท่าน ผมก็ไม่ทราบว่าในอดีตเขาทำกันยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าในยุคสมัยที่วันนี้ผมดำรงตำแหน่งตรงนี้อยู่เนี่ย แล้วก็หลังจากที่ได้เคยมีโอกาสคุยกับท่านวันนั้นน่ะที่ท่านพูดถึงนะครับความจริงก่อนที่จะคุยกันผมก็ได้เริ่มศึกษา หาคำตอบ ประการแรกครับผมก็ ได้คำตอบมาว่า แก๊สที่ผลิตขึ้นมาจากอ่าวไทยเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นแก๊สหุงต้มได้ 100% ภาษาทางของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแก๊สเปียก ต้องไปเข้าโรงแยก เมื่อไปเข้าโรงแยกเสร็จเนี่ยพอออกมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกลั่นน้ำมันนะครับได้เป็นระดับเป็น C1 C2 C3 C4 C5 ไอ้แก๊สที่จะสามารถเอามาทำแก๊สหุงต้มได้เนี่ยมันก็มีอยู่แค่จำนวนหนึ่ง ไม่สามารถเอาทั้งหมดมา แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทเอกชนเขาเป็นคนดำเนินการ เขาเป็นคนตกลงซื้อขายกัน แล้วก็ไม่เคยมีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากมายเหมือนที่ท่านพูด 100% เลยครับตรงนี้ผมไม่เถียงนั่นเลยครับ แต่ผมก็สงสัยเหมือนท่าน และทำไมไม่มีการดำเนินการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมรับตำแหน่ง และได้มีโอกาสคุยกับท่าน และก็ไปดำเนินการต่อ ผมขอเรียนท่านครับว่า มติคณะกรรมการกปช.เมื่อวันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมาที่นำเสนอโดย คณะกรรมการกบง.ที่ผมเป็นประธาน ตอนนี้เราดำเนินการตามที่ท่านพูดเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าเอาไปใช้ ในทางธุรกิจอะไรนั่นนะครับเวลานี้แยกมาอยู่ในราคาเท่ากับอุตสาหกรรมทั่วไปแล้วครับ ราคาที่ถูกประมาณ219 บาทเนี่ยอันนี้คงไว้ให้กับแก๊ส LPG ของพี่น้องประชาชนเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือไปเป็นราคาเฉลี่ยเท่ากันหมดกับอุตสาหกรรมอื่นเหมือนที่ท่านพูดเมื่อสักครู่อันนี้เป็นมติเรียบร้อยไปแล้ว ประการที่สองก็คือว่า ค่าปรับในการที่ไม่สามารถส่งแก๊สขึ้นมาได้ที่ท่านว่าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ก็เรียกเก็บมาแล้ว แล้วก็สองส่วนนี้เป็นส่วนที่สามารถมาช่วยลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วย ส่วนเรื่องไอ้ท่อแก๊สที่ท่านพูดถึงเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็อยู่ระหว่างเรียนท่านตรงๆครับผมยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจน การที่ได้ข้อมูลแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ ขนาดผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้นทุนน้ำมันวันนี้ยังไม่สามารถจะดำเนินการได้เลย ก็พยายามครับไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมดำรงตำแหน่งเนี่ย ภายใต้โครงสร้างพลังงานที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ว่าจะเป็นน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยผมเรียนท่านเลยครับผมก็ไม่เห็นด้วย ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ปรับเหมือนที่เราพูดนะครับ ผมเห็นปัญหาต่างๆและผมคิดว่าเราต้องรื้อระบบ พลังงานเลย ไม่ใช่ปล่อยให้ถูก กดโดยตลาดโลกอย่างเดียวเราต้องมานั่งคิดครับมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ยอมจำนนกับราคาตลาดโลกแล้วสุดท้ายพี่น้องประชาชนเป็นคนแบกปัญหาทั้งหมด ฉะนั้นตรงนี้ผมกำลังทำอยู่ครับฉะนั้นประการแรกที่ท่านถามเนี่ยผมเรียนเลยครับว่าเรื่องการปรับสัดส่วนที่ถูกต้องของโครงสร้างในส่วนของแก๊สที่ขุดมาจากอ่าวไทยเนี่ยตอนนี้ดำเนินการตามที่ท่านพูดเรียบร้อยเป็นมติคปช.ไปเมื่อวันที่7 ธันวาคมนี้นะครับ กรณี ที่เขาเรียกว่า shortfall ไอ้ค่าปรับ 4,000 กว่าล้านก็เรียกเก็บแล้ว นะครับเหลือแต่เรื่องแก๊สท่อแก๊สซึ่งผมกำลังดำเนินการอยู่แล้วกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าเป็นอย่างที่ท่านว่าผมก็จะแก้ไขต่อไปครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นตอบคำถามที่ท่านถามครับ